สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 26 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันศุกร์นี้ มีมาฝาก 4 EP 4 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 บริสตอลซิตี้กับฟอเรสต์ ห้ามพลาดในประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลด้วยแฮนดิแคปบริสตอลซิตี้กับฟอเรสต์ศึก FA คัพแข่งขันกันต่อที 2:45 ทีมเยือนบุกต่อปอปาบริสตอลซิตี้เป็นทีมตัวแทนจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอันดับที่ 13 ฟอเรสต์เป็นทีมตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทีมอันดับที่ 16 ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 กำไร 2 เกมขาดทุน 3 เกม ส่วนในรายการนี้รอบก่อน เอาชนะเวสต์แฮม ทีมตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกมาได้นะ ก็เรียกว่าผ่านทีมจากลีกหลักได้สำเร็จ แม้จะเล่นถึง 2 เกมก็ตาม ในขณะเดียวกันฟอเรสต์ทีมจากพรีเมียร์ลีกผลงาน 5 เกมหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 กำไร 2 เกมขาดทุน 3 เกม ในรายการนี้รอบก่อน ก็ผ่านด่านแบล็กพูลมาได้ แต่ว่าก็ต้องใช้ถึง 2 เกมเช่นเดียวกัน และเป็น 2 เกมที่ต้องไปลุ้นกันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเลยนะ เพราะว่าเสมอในเวลาในทั้ง 2 เกมเลยสกอร์เท่ากัน 2-2 แล้วก็ไปชนะช่วงต่อเวลา 3-2 นะก็เรียกว่าหืดจับ กว่าจะผ่านแบล็กพูลมาได้ ในขณะที่การเจอกัน 5 ครั้ง ปรากฏว่าฟอเรสต์ชนะ 3 ครั้ง บริสตอลชนะ 1 ครั้งเสมอกันไป 1 ครั้ง แล้วก็เป็นการเจอกันตั้งแต่สมัยอยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะ ก็ค่อนข้างจะเก่าอยู่เหมือนกันแหละ ไม่รู้ว่าถึงตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่มามันก็เป็นบอลเรียกว่าห่างชั้นกันอยู่นะ อย่าว่าไปแล้วฟอเรสต์ก็บุกมาต่อราคาที่ไม่ได้แพงด้วยถูกๆเลย แสดงว่าเกมนี้ก็น่ามีความก้ำกึ่งกันอยู่แหละ อย่างไรก็ตามครับในส่วนของตัวพูลตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 ราย เลือกที่จะเชื่อใจบริสตอลซิตี้ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านนะเจ้า 5 รายปรับลดลงหมดเลย ช่องเสมอกระเด็นเพราะปรับลดลง 4 เพิ่มขึ้น 1 ในขณะที่ช่องทีมเยือนฟอเรสต์เจ้า5ราย ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมด ไม่กลัวฟอเรสต์เลย เพราะนั้นพูอยู่กับเจ้าบ้าน แฮนดิแคปเป็นปอปลาของฟอเรสต์ ปรากฏว่าเสียงข้างมาก 4-1 ปรับราคา เพิ่มขึ้นในช่องบอลต่อทีมเยือน และ 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องบอลรองบริสตอลซิตี้ เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ จึงเลือกเชื่อใจเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ทีมจากในแชมเปี้ยนชิพนะ บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน แม้บริสตอลจะดูเป็นรอง แต่ถ้ารอบที่แล้วผ่านด่านเวสต์แฮมมาได้ ก็ต้องบอกว่าเจอกับฟอเรสต์ก็ไม่ได้หนักนะ มีลุ้นยาวๆเลยแหละ สวนรองบริสตอลซิตี้ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ รองบริสตอลซิตี้ สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3 EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ